ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่านตามประวัติความเป็นมาของวัดมหาพุทธารามนั้นเดิมชื่อว่าวัดท่าเกวียนเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาที่ชื่อว่าวัดท่าเกวียนก็เพราะว่าด้านหน้าของวัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่หมู่กองคาราวานกองเกวียนที่บรรทุกสินค้าเนี่ยได้เข็นสินค้าผ่านหน้าวัดมายาวไปจนถึงแนวหัวลำโพงซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัวลำพองก็เพราะว่าเป็นที่จอดพักของ กองเกวียนณสถานที่นั้นต่อมาชาวบ้านก็ได้เรียกชื่อว่าวัดตะเคียนเพราะว่าแถวนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่ต้นตะเคียนขึ้นหนาแน่นชาวบ้านจึงเรียกว่าวัดตะเคียนแล้วก็เป็นวัดโบราณชาวบ้านพากันมากราบสักการะบูชามาขอพรเป็นประจำหลังจากที่องค์ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในขณะที่ทรงผนวดอยู่ได้เสด็จมาทอดพระป่าณสถานที่วัดท่าเกวียนหรือวัดตะเคียนแห่งนี้แล้วก็ได้มาสนทนาธรรมกับพระอธิการแก้วซึ่งมีอายุถึงหนึ่งร้อยเจ็ดปีเป็นพระเถระที่ได้รับการยกย่อง นับถือบูชาจากชาวบ้านตลอดถึงล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ในสมัยนั้นพระองค์หลังจากถวายพระป่าแล้วก็เข้าสนทนาธรรมกับพระอาจารย์แก้วพระอธิการแก้วก็ได้สัมผัสพระหัตถ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ซึ่งขณะนั้นยังเป็นพระอยู่และได้ถวายพยากรณ์ว่าพระองค์ต่อไปจะได้เป็นพระมหากษัตริย์ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ก็ได้รับคำปฏิญาณปวารณาว่าเมื่อได้ครองราชย์แล้วเนี่ยจะมาสร้างวัดแห่งนี้ให้อยู่ใหม่หลังจากนั้นได้ปีหนึ่งพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์ในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ขึ้นครองราชย์เสด็จมาที่นี่ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม หลังจากนั้นปีเดียวพอขึ้นครองราชย์แล้วโปรดให้ขุดคลองผดุงกรุงเกษมซึ่งเป็นคลองที่อยู่รอบเมืองชั้นนอกนะเพื่อที่จะขยายเมืองในปี สองสามเก้าห้า เมื่อขุดเสร็จได้มาฉลองคลองผดุงกรุงเกษมเสด็จมาที่วัดนี้เพื่อที่จะมาบูรณะปฏิสังขรณ์ตามที่ได้ประวารณาไว้หลังจากบูรณะปฏิสังขรณ์ตั้งแต่ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เป็นต้นมาได้มีการพัฒนาพระอารามแห่งนี้สร้างพระอุโบสถขึ้นใหม่แทนหลังเดิมแล้วก็บูรณะพระวิหารหลวงพ่อพระนอนบูรณะวิหารหลวงพ่อโพธิ์ไทยซึ่งเป็นวิหารด้านทิศเหนือแล้วก็ได้สถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงว่าวัดมหาพุทธารามแล้วก็สถาปนาสมณศักดิ์พระอธิการแก้วเป็นพระราชาคณะชื่อพระมหาพุทธาจารย์ซึ่งแปลว่าพระเถระผู้เฒ่าผู้มีอายุพรรษาการมากซึ่งมีอายุถึงหนึ่งร้อยเจ็ดปีก็เป็นชื่อวัดมหาพุทธารามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา